นานๆเล่นทีเอาซะหน่อย
อย่าเอ้ยนาม
แม่ บุษบา
อ้อนหัวไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ
เอ้ยนามอะไรเป็นอะไร
คิดถึง
คุณหญิง
คิดถึงลูกนะสิเจ้าค่ะคุณพี่
ถึงลูก
เนี่ยดูสิแล้วมีลูกสาวคนเดียว แล้วมีผัวออกเรือนไป ป่านนี้ลูกฉันจะกินอยู่ยังไงก็ไม่รู้คุณพี่
โอ้คุณหญิง จะไปคิดมากทำไมเล่าลูกเราเป็นผู้หญิงแต่งงานไปแล้วก็ต้องออกเหย้าออกเรือนนะเป็นเรื่องธรรมดาเธออย่าคิดมากไปเลย
คุณนาย
เฮ้ย ไปยังไงมายังไงเนี่ยฮะ
มาแล้ว
นั่นลูกฉันมาหรือเปล่าลูก
สีมาลามา
แม่ศรีมาลาน่ะ
อุ้ยลูก
โอ้คุณหญิง
อีไม้ แม่สีมาลาอยู่ที่ไหนลูกสีมาลามาแล้วใช่ไหมโอ้คุณพี่
ศรีมาลาอยู่ไหนทำไมไม่ขึ้นมาบนเรือนมาคุยกับพ่อกับแม่ล่ะลูก
ลูกมาแล้วค่ะคิดถึงแล้ว
มันเป็นไง
อีเมย
มึงไม่ตื่นเต้นเลยนี่หว่า
อย่าเจอ
นี่ไง
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วอย่าเจอ
ตายแล้ว อีเมย
อย่าเจอ
เดี๋ยวกูจะนอนรอมึงนะ
เล่าเลยลูกเล่าเลยเลยมึงเล่าเลย
เล่าเสร็จแล้วก็ปลุกด้วยกันแล้วกัน
มันยังไงกันเฮ้ยลูกศรีมาลาของฉันอยู่ไหนบอกมา
โอ้
ลูกกูอยู่ไหนฮะ
มันร้อนใจ
มันยังไงกันอีกไหม
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วอย่าเจอ
เรื่องอะไร
ขอพไว้ ตบตีแม่สีมาลาปางตายเลยอย่าเจอ
ตายแล้วตายแล้วอีเมยมันพูดยังไงเนี่ยคุณพี่
คุณหญิง พัดพัดเร็ว
คุณพี่ไม่ได้นะ
มันยังไงกัน
เห็นไหมบอกแล้วนี่เป็นเพราะคุณพี่เชียว
เป็นพวกพี่
พูดไม่ฟังเลยฉันบอกตั้งแต่ทีแรกแล้ว
อะไรเนี่ย
ตั้งแต่ พอคุณแผนอ่ะพาพอไหวจะมาที่บ้านแล้วฉันบอกแล้วว่าพวกนี้เจ้าชู้ฮะ บอกไม่ให้แนะนำให้ลูกสาวรู้จัก
คุณหญิง
คุณพี่เชียวฮะเอาอยากได้เป็นลูกเขยเห็นรูปร่างหล่ออุ้ยกลัวลูกจะมีผัวไม่ได้รีบยัดเยียดให้เขาเลยทำแบบนี้แล้วตอนนี้มันตบตีลูกฉันที่ฉันจะทำยังไงฉันมีลูกคนเดียวแล้วจะทำอีกก็ไม่ได้
คุณหญิง พ่อ
โอ้
เฮ้ยเอา พัดเร็ว
ว่า ว่าแล้วเชียว โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยพัดเลย
ฉันบอกแล้วว่าให้ใจเย็นๆใจเย็นๆเนี่ยข้างหลังคงจะลงรอเลยนะ
โอ้ยคุณหญิงนี่
ชงยาลมเลย โอ้ยตายแล้ว
มึงไม่ต้อง
อะไรคะ
กูมีก๊อกสอง
โอ้โห
คุณพี่
คุณหญิง นี่จะทำแบบนี้ได้ไหมเนี่ยฮะ
ธรรมดา ทำไมอ่ะ ไม่ได้นะ
จริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็นคนแนะนำให้รู้จักกันเอง นี่เอาอย่างนี้
ก็นั่นนะสิ
มันยังไงกัน
ถึงฉันจะแนะนำก็จริงแต่คุณพี่อ่ะก็ไม่น่าจะคล้อยตามน่าจะขัดเขินไม่มั่งฮะนี่อะไร
ไอ้ไว
ฉันพูดอะไรก็เชื่อไปทั้งหมดเลยมึงโง่หรือเปล่าเนี่ย
คุณหญิง
ฮะ มันจะขัดเขินบ้างไม่มีเลย
นี่อย่ามาว่าฉันนะเธอเนี่ยเป็นคนผิดนะคุณหญิงเธอเนี่ยเป็นคนแนะนำแล้วก็ยกลูกสาวให้เขาด้วย
เออว่ะจริงว่ะ
ไม่รู้ล่ะจะผิดจะถูกไม่รู้ตอนนี้สำคัญที่สุด ถ้าหากว่ามาตบตีลูกฉันขนาดนี้แล้วก็ฉันทนไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้คุณพี่ไปเดี๋ยวนี้เลย
เอ้า ถ้าอย่างนั้นหนึ่งมือหนึ่งไม้
ฮะ
ไปสั่งให้พวกข้าทาสเตรียมเรือให้พร้อมวันนี้ฉันจะเดินทางไปยังแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ต้องเห็นดีกันแน่ไว
คุณหญิง
คุณหญิง
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆเดี๋ยวค่ะ
ฉันจัดการเอง
เยี่ยตัวเธอมันไฟ มาช้าง
โอ้ย
อย่าลมต้องเข้าแล้วล่ะ
หญิง
มีก๊อกสามไหมคะคุณหญิงคะ
โมโหโมโห
โมโหไม่ต้องโมโหมากนะหญิงนะ
โมโห โมโห โมโหมากไปหน่อย
ใจเย็นก่อน
เยี่ยตัวเธอ มันไฟมาช็อต เพิ่งรู้ตลอดแน่แล้ว ทำให้ดวงแก้วแสนโกรธต้องสวมใจโหดไปหา
ได้ฟังคำบ่าว มันบอก มันคงไม่หลอกตัวเรา ไอ้พวกเสแสร้งมาแกล้งลูกสาว วันนี้คงถึงคราวตัวข้า จะเร่งลงเรือ รีบรุด
ไป ลงไป อยุธยา
ไปคุณหญิง ไปถึงให้หมดนี่แหละ โอ้ยฉุดไม่อยู่จริงๆ